สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับมิราแคทเกมมิ่งนะคะในเกม Minecraft นะคะวันนี้มิราก็จะมาเล่นเกม
อย่าลืมนะครับ
Minecraft แน่นอนก็ต้องเป็น Minecraft แน่นอนค่ะ
ถ้าคุณเป็นชาวนาคุณขายข้าวไปยี่สิบตัน
นะคะในการเอาชีวิตรอดในคืนแรกนะคะ ก็
คุณหวังจะได้เงินมาสองแสน
มิราก็ได้ตั้งโบนัสเชสไว้นะคะ ก็คือเป็นกล่อง
ถ้ามีสามสิบตันหวังว่าจะได้เงินมาสักสามแสน
ไม่รู้สิกล่องโบนัสหรือเปล่าไม่รู้
แต่มันก็มีเงินที่มันต้องใช้จ่าย แล้วมันก็คาราคาซังอยู่อย่างนี้ ก็เกิดความกลุ้มใจที่ชาวนาเนี่ยทนไม่ได้
ทุบยาก ทำไมไม่รู้
ไม่ต้องพูดชาวนาตัวจริงมาพูดให้ฟังเยอะแยะแล้ว
โอ้ไม้สักยอกเลย
ร้องไห้ก็แล้วฆ่าตัวตายก็แล้ว
เกาะมันก็ได้อยู่นะ
ตกลงแล้วมันชาวนาคนเดียวที่ไหน มันเป็นล้านล้านคนทั้งประเทศ
งั้นเรา ขุดเลยเนาะ ขุดตรงไหนดี
พอเป็นอย่างนี้
ทำเลทำเลทำเล
เขาก็อยากจะไปกู้เงิน แต่พี่น้องลองคิด พี่น้องลองถามตัวเอง
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
ว่าถ้าพี่น้องเป็นธนาคาร หรือพี่น้องเป็นคนที่มีเงิน จะให้รัฐบาลนี้กู้ไหม พี่น้องจะให้กู้ไหม ให้กู้ไหม ทำไมไม่ให้ มีเหตุผลอยู่อย่างน้อยสี่ห้าประการ ที่คนมีเงินไม่อยากให้รัฐบาลกู้
เธอเธอรู้
รัฐบาลจะไปออกพันธบัตรรัฐบาลแปลว่าขอกู้เงิน
มีละจะไม่ยุ่ง นะคะ เอาไงดี
ไม่มีใครยอมซื้อพันธบัตรรัฐบาล
เอาไงดี เอาไงดีเอาไงดี
แม้กระทั่งธนาคารพาณิชย์กี่สิบแห่งเรียกมาบอกว่า
เอาไงดี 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 เอางี้แหละ
มาช่วยซื้อหน่อย
อย่างนี้เลยแล้วกันคงไม่ทะลุไปไหนแล้วนะ
มาช่วยให้กู้หน่อย ธนาคารพาณิชย์ก็ไม่ ประการที่หนึ่ง
คงไม่ทะลุทำไปตรงไหนแล้วนะคะก็
พี่น้องครับ
ไปเลย
โครงการรับจำนำข้าว เป็นโครงการที่เฉาส่อไปทั่วโลก
เป็นดอกไม้พลังทำลายล้างสูงนะคะ โอ้ยโอ้ย
ว่าเป็นโครงการที่ไม่โปร่งใส
โอ้ โอ้
มีการโกงมีการทุจริตกันอย่างมากมาย
โอ้ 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 ตี
ถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้คุณอยากจะให้โครงการประเภทนี้กู้หรือไม่กู้
โอ้ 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 โค
นั่นเป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สอง โครงการนี้ไม่ประสบความสำเร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปแล้วมันขุดเหมืองขุดแร่เอ้ยขุดเหมืองหรือสร้างบ้านสร้างบ้าน
ปกติธนาคารจะให้ใครกู้ เขาต้องไปประเมินดู
แต่ไงบ้านก็ต้องขยายอยู่แล้วนี่เนาะเอาสัก
ว่าโครงการนั้น มีผลตอบแทนเป็นอย่างไรบ้าง
ประมาณหมดโค้งนี่ก็พอ ขอทอดกันมืด
ถ้าปรากฏว่าสองปีสามปีมาแล้ว
โอเคสะดวกขึ้นเยอะ
ผลตอบแทนติดลบ โกงกันพินาศขาดทุน ถามว่าคุณอยากเป็นเจ้าหนี้ให้ไอ้ลูกหนี้ที่มันดำเนินกิจการขาดทุนกู้ไหม
แต่ทุกคนก็รู้สึกว่าทำไมบ้านไม่รับเป็นรูอย่างนี้
ตกลงนั่นเป็นเหตุผลที่สอง
นะคะ
ไม่มีใครอยากให้กู้หรอกครับ
นะคะที่พยายามพูดให้เสียงดังที่สุดแล้วนะคะ
ธนาคารธกสเขาก็ไม่ให้กู้ เพราะให้เขาออกไปก่อน ค้ำประกันเขาถึงระดับหนึ่งจนถึงเขารอด
นะคะ ก็จะบอกว่า Minecraft ซีรีส์นี้นะคะก็จะไม่ใช้ติดต่อกันนะคะ
เขาให้กู้ต่อไปก็ต้องไปเอาเงินฝากของคนอื่นมาให้
ใช้สลับกันไปเรื่อยๆโอ้มาเยอะไปไหนนี่เนี่ยมาขุดถ้ำเนี่ย
แล้วถ้าพี่น้องเองไม่มั่นใจว่าเออ ธกสมึงปล่อยเงินสุ่มสี่สุ่มห้ากับโครงการที่ล้มเหลวมีทุจริตพี่น้องไม่ไว้ใจไปถอนเงินธกสมันไม่ตายเหรอ
ว่าอยู่เนี่ย โอ้ยตายแล้ว เราจะใช้เวลากันคืนนี้ขุดโคหรือเปล่าคะ พอเถอะค่ะ
ธนาคารออมสินก็เช่น
โอ้ยไม่ได้จะไม่ทน เยอะอย่างนี้ไม่เอาแล้ว
ใช่ไหมพี่น้อง
ไม่ทน
ประการที่สาม
โอ้ยมันได้สักที จ้ะ ไว้กอง
ทุกธนาคารเขารู้
ขอไม่หมดเถอะ ขอร้องเลยขอไม่หมดเถอะ
ว่ายิ่งลักษณ์
โอ้หมด
จะอยู่อีกไม่นานมันก็ไปแล้ว
โอ้ my god โอ้ my god ไม่อยู่ด้วยแล้ว โอ้ my god
ตอนนี้
โอ้ my god
เนี่ยมันเหลือเวลานิดเดียวแล้ว เพราะฉะนั้นมึงเสือกให้เขากู้ แล้วพอมันสะบัดตูดไปเรียบร้อย ทีนี้นะถ้ามึงไม่ได้เงินคืนคนแห่เป็นหอนเงินจะเป็นแหบเลยใช่ไหม
นะคะก็ขอครับตัวครับก่อนนะคะ
ประการที่สี่
เป็นสิ่งสำคัญ
รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดระบุชัดเจน
นะคะ คนอื่นไม่ก็รู้ว่าเสียงมันตอนแรกแอบแบลมาก
ว่ารัฐบาลรักษาการ จะไปก่อหนี้ผูกพัน
คลิกไม้หมด ได้สิบได้สิบห้าโคเอ้ย
เป็นภาระกับรัฐบาลข้างหน้าไม่ได้
โคสิบห้าดิ เออ นะคะ
ยิ่งลักษณ์ก็
ตัดไม้
ออกอุบาย
ตัดไม้มาทำอะไรประตู
ไปถามกกตขออนุญาตกู้เงิน
ดอ
กกตเขารู้ทันยิ่งลักษณ์
นะคะก็
เขาบอกว่า
ขุดไม้ต่อไปนะคะ
รัฐธรรมนูญมันเขียนชัดอย่างนี้ว่ากู้ไม่ได้
นี่คือพยายามพูดที่เสียงดังที่สุดแล้วนะ
ว่าไปก่อหนี้ผูกพันอย่างนี้ไม่ได้
นะคะ
เสือกจะมาถามว่ากู้ได้ไหมขออนุญาต
ก็เดี๋ยวก็ขออุดตรงนี้แป๊บนึงประตูอันเดียวพอนะคะ
ให้กกตต้องไปรับผิดชอบแทน กกตเลยบอกว่ามึงอ่านกฎหมายเองก็แล้วกันมึงบอกว่ามึงอ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็นมึงอ่านเอง
นี่เลยเลยเลย เดี๋ยวนะ ลืม เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคค่ะ
ตกลง
ว้ายโอเค
ธนาคารทั้งหลาย
เข้ามาแล้วเอาไว้ข้างนอกแล้วแปะเลย
เขาก็มีนักกฎหมายเขาก็รู้
แปะแปะแปะเป็นคนกลัวมอนนะคะก็แปะ
ว่าสัญญา กู้เงินถ้าทำกับรัฐบาล
แปะ แปะ
แล้วกฎหมายบอกว่าทำไม่ได้
แปะ
แต่ดันไปทำสัญญาให้รัฐบาลกู้สัญญานั้นจะเป็นโมฆะ
แปะ เนี่ย โอ้โหมันเกาะใหญ่ไพศาลนะคะ
พี่น้องครับ
ก็
กฎหมายเนี่ยเขาบอกว่า
ไม่ต้องคิดมากว่าเอ่ออะไรจะเป็นยังไงเมื่อไหร่ยังไงกี่โมง
สมมตินะ กฎหมายบอกว่าธนาคารจะให้เงินกู้
มัวเฮ้ยวัว
กับผู้เยาว์ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะไม่ได้
วัวนี่ก็เก็บไว้เป็นทรัพยากร
แต่ถ้าเกิดธนาคารฝืนกฎหมาย
<laughs> เก็บไว้เป็นอาหารนะคะก็เอ่อ
ไป ให้กู้กับผู้เยาว์
โอ้ซีดซีดดับแล้วเก็บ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 
พอกู้เสร็จผู้เยาว์ไม่จ่ายคืน จะไปขอ บังคับคดี จะไปเอาเงินมา
โอ้ก็ว่าทำไมแปลก
ศาลจะบอกว่าก็คุณทำผิดกฎหมายคุณเสือกไปให้ผู้เยาว์กู้
ๆป๊อต
สัญญานั้นเป็นโมฆะตั้งแต่ต้น
บางคนก็แบบเอ้ยทำไมมีนาป๊อตจัง
ธนาคารก็ซวยไปเลยพี่น้อง
ไม่เลยใช่ไหม คือด้วยความว่าเป็นคนกลัวมอนตอนกลางคืนมากเลยนะคะ
อาจารย์ครับ
เฮ้ยไม่มีแก่อะน้ำตาจะไหล
เดี๋ยวขออีกอันข้อนั่นเป็นประการที่สี่ ประการที่ห้า ถ้าหนึ่งถึงสี่
อุ้ย อุ้ย
ธนาคารใด ไปถูกรัฐบาลนี้บีบบังคับ
เลย เลย
ให้ปล่อยกู้อย่างเช่นที่เราได้ยินมาว่ากรุงไทย
ป้าด ambulance
ออมสินบ้างกำลังบีบคนนั้นบีบคนนี้ให้ปล่อยกู้
ไม่ต้องกลัว บ้านเราต้องอยู่ใกล้ๆถ้ำแน่ๆค่ะ
แล้วถ้าปล่อยกู้ไปจริงๆถ้าพี่น้องรู้ทันระบบทั้งหมด
มีน่าเชื่อว่าเยี่ยงนั้น
เห็นอย่างนี้แล้ว ต่างรีบไปถอนเงิน
แบะ
ธนาคารนั้นมันเจ๊งใช่ไหมพี่น้อง
แมะ
ประการที่ห้านี้ล่ะ
มีนาว่ามันต้องมีถ้ำอยู่ในนี้แน่ๆอาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
มันทำให้ธนาคาร จะต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นมันมีห้าเหตุผลด้วยกันที่เขาไม่ให้กู้
อุ้ย เฮ้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเล่นมุกมากเกินไป
ไม่ใช่เป็นอย่างที่มันบอกว่าพวกเราไปกดดันธนาคารเลยไม่ให้กู้ธนาคารเขามีสมองเขารู้ทันระบอบทักษิณ
นะคะตอนนี้ก็เฟซก็ขึ้นอยู่นะคะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีใครอยากให้มันกู้แล้วพี่น้อง
ก็อยากจะไปเช็คเฟซนะ แต่ว่าก็แคสเกมอยู่นะคะ ก็เลย ไม่ไป
ก็เมื่อกี้ที่ยกมือถามแทน
ถามว่าจะหยุดคลิปไหมไม่ค่ะ
พี่น้องในฐานะนักศึกษาเนี่ยก็คือจะถามอาจารย์ว่าที่รัฐบาลอธิบายว่าที่ธนาคารไม่ให้กู้เนี่ยก็เพราะว่าพี่น้องประชาชนหกมวลมหาประชาชนไปกดดันรัฐบาลรัฐบาลจึงไม่เอ่อธนาคารจึงไม่ให้กู้เพราะโดยตามหลักแล้วถ้ารัฐบาลขอกู้
โอ้ my god แวบ แวบ แดบ หมูจุกจุก อะไร ดูดิมีเหล็กด้วยอยากไปขุดมากเลย
รัฐบาลถือว่ามั่นคงธนาคาร
วางแผนวางแผนวางแผนก่อนคราวหน้านะคะ
ยังไงก็ให้กู้แต่อาจารย์อธิบายมาห้าข้ออย่างนี้เนี่ยพี่น้องครับ
วางแผน วางแผน
อาจารย์ก็กำลังจะบอกว่ารัฐบาลตอแหลสิครับ
วางแผนวางแผนคราวหน้าไปขุดเหล็กที่เลวีน โอเคนะคะ คราวหน้าไปขุดเหล็กที่เลวีน ก่อนอื่น
รัฐบาลเนี่ยไม่ใช่เพียงตอแหล
เอ่อ มีลาขอทำอะไรแบบพองามหน่อยได้ไหมคะ
แต่มีขี้ข้าของรัฐบาล
แต่ว่ามันคงเป็นการขี้โกงอย่างหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าเสกเนาะ
พยายามจะไปบิดประเด็น
เสกค่ะ เสกโลโซ ทุย
บอกว่าถ้ารัฐบาลไม่ให้กู้
เล่นไปได้มุกนี้ นะคะ
ว่าเดี๋ยวกู้ถอนเงิน
กำบ้านอยู่ไหนวะ
เขาจะไปถอนเงิน
เออ
ดูมันบ้าไหมพี่น้อง
นี่เราเพี้ยนอยู่นี่ อ่ะ แปะ
จริงๆนะเขาบอกว่า
เคยยังบ้านไม่เรียกละ โอเค ไม่รู้อะ
ถ้าธนาคารทั้งหลายไม่ให้รัฐบาลกู้
เราก็จะ เอ่
วันหลังคนถอนเงิน
อ เสกเตียงมาอันเดียว
เลยเห็นว่าธนาคารไม่ช่วยธนาคารเลยไปถอนเงิน
อันเดียวพอนะ
อาจารย์ไหมครับที่พูดเนี่ยเขาพูด
โอ้โห my god
ไปฟังจตุพร
โอเค เดี๋ยวเราได้สปริงมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ฟังว่ามันพูดอย่างนั้นจริงๆแล้วดูว่ามันโง่หรือไม่
ผักชี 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 ผักชี
อยากถอนเงิน
ผักชี
เวลานี้เรารู้จัก
ไม่ใช่ผักชี
เป็นความใจดำ
มันคือผักชี
ได้เรียนไว้
นะคะก็คือผักชี
ว่าคนที่ได้รับผลกระทบคือคนที่มีความยากจน
โอเค มืดแล้วจะมืดแล้วไม่ใช่ไม่ใช่มืดจะมืด
ของประเทศไทยนั่นคือชาว
โอเคนะคะเราจะรอให้มืดแล้วเราขอกลับไปหาดาบที่บ้านแป๊บ
นายกยิ่งลักษณ์นะ
บ้าน
ก็ไม่จำกัดวิธีการไปกดดันจน
อยู่ไหน บ้านอยู่ไหนวะ
ไม่มีใครต้องการในรัฐบาลกู้ ทั้งที่ทุกธนาคารโดยตัวตนแท้ๆใครก็อยากจะปล่อยเงินให้กับรัฐบาล
ครับดาบนะคะจะได้ออกไปตะลุยโลกภายนอก
เพราะรัฐบาลเป็นประกัน
นะคะ
แต่ปรากฏ
ตะลุยโลกภายนอก
ธนาคาร
เดี๋ยวจะมีข้อโต้แย้ง
ที่อยู่ในเครือข่ายอมาตยา
เพราะถ้าไม่จับพวกนี้จะจับพวกนั้นได้ไง
ทุกคน
มีเราพร้อมแล้วเก็บของ
ให้กับชาวนา
แล้วเอามาผจญภัยโลกภายนอกกันซึ่งไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไม
เดือดร้อน รัฐบาลจะอยู่ไม่ได้ไอ้มันไม่เคยคิดเลยว่า
แม่จริงมา
ชาวคนที่อยู่ไม่ได้
น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย
คนไทยมีความรู้สึก
น่ากลัวจุง
เมื่อธนาคารคุณไร้น้ำใจ
ตอนนี้เราหาทำอะไรว่างๆกันดีกว่าไหม
ประชาชนพร้อมใจจะถอนเงินจากธนาคารของคุณบ้าง
น่ากลัวจุง เออมีเรากลัวมืดอ่ะ
โอ้
กลัวกลัวจุงเบย
เราเจอนักเศรษฐศาสตร์
กลัวจุง
สมัยใหม่แล้ว
นะคะเราก็จะมาอุ้ย
อาจารย์ครับพี่น้องครับ
ตกใจเสียงกลอง
จตุพรพูดเนี่ย
เลยพี่ก็แปลกคนตกใจเสียงกลอง
ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้นายจตุพรไปรวบรวมพี่น้องเสื้อแดงมาระดมทุนมาเปิดธนาคารเสื้อแดงจำกัดมหาชนให้รัฐบาลกู้เลยดีไหมครับ
มีโลกภายนอกกัน easy
ในฤดูถัดไป ก็เอาธนาคารนี้เนี่ยทำงานแทนธกส
โย่ซอมบี้ฮัลโหล
หาไปบวกแบบเดิม
เฮ้ย
ดูดิว่ามันจะเอาไหม
เราน่าเกลียดขนาดซอมบี้เมินเลยเหรอ เฮ้ยไม่น่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอ ซอมบี้
เดินให้ทั่วถนนใน
ไม่สนใจใยดีกูเลย
เหมือนที่ลุงกำนัน
ช้ำรักอะ
ส่วนเปิด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เสื้อแดง
ช้ำรักเดี๋ยวนะ
ข้าวไป
เนี่ยกินแอปเปิ้ลต่อหน้าเลย โอ้โหซอมบี้เป็นสีแดง หมายก็
ไม่พอ
เราซึ่งเราจะไม่บุกไปบุกตะลุยเด็ดขาดนะคะน่ากลัวมาก
ดูไบ
ซอมบี้จ๋า อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะ baby
ดอกเบี้ย
อะ baby ขา
ไปขายให้คน
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ทักษิณ
ขอจบ part นี้ไปเคลียร์กับซอมบี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย